안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กันอีกครั้งนะครับกับเพลง Pink Venom เพราะว่าในวันนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆอีกแล้วนั่นก็คือ Pink Venom จาก BLACKPINK นะครับสามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการเพลงเป็นถ้วยที่ หก แล้วนะครับนั่นก็คือจากรายการ INKIGAYO นั่นเอง BLACKPINK ของเรานะครับพาเพลง Pink Venom เนี่ยคว้าถ้วยรางวัลได้อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งคะแนนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับ ยอดรวมคะแนนแล้วเนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ซึ่งเป็นยอดอัลบั้มเนี่ยศูนย์คะแนน ยังไม่ได้นับเข้าชาร์ตนะครับ และยังมีคะแนนจากยอดวิวอีกเนี่ย สามพัน คะแนนเลยนะครับ สูงมากๆเลยทีเดียว ยอดโหวตล่วงหน้าอีก เจ็ดสิบเจ็ด โหวต แล้วก็คะแนนออกอากาศสดอีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คะแนน รวมกับไลฟ์โหวตอีก ห้าร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนนดิจิตอลอีก สี่พันสองร้อยสิบสอง คะแนน รวมทั้งสิ้นแล้ว Pink Venom ของเรานั้นสามารถทำคะแนนไปได้ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ส่งผลให้ Pink Venom คว้ารางวัล แล้วก็คว้าถ้วยจากรายการ INKIGAYO มาได้อีกหนึ่งถ้วยนะครับ เป็นถ้วยที่ หก ของ Pink Venom และก็เป็นถ้วยรางวัลถ้วยที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับของ BLACKPINK ตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงปัจจุบันนี้เลย และที่แน่นอนกว่านั้นนะครับ การคว้าถ้วยรางวัลจาก INKIGAYO ในครั้งนี้ BLACKPINK ของเรานั้นก็ไม่ได้ขึ้นโปรโมทในรายการเพลงเช่นเดิมนะครับ แต่ว่ายังคงคว้าถ้วยรางวัลมาได้ เป็นอีกหนึ่งถ้วยที่จะต้องมีสมาชิกจาก BLACKPINK อีกคนหนึ่งนะครับที่จะต้องเสียสละถือ สอง ถ้วยแล้ว เพราะว่าเป็นถ้วยที่ หก แล้ว ตอนแรกนั้นเนี่ยก็คว้าถ้วยมา สี่ ถ้วยยืนถือกันคนละ หนึ่ง ถ้วยนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เป็น หก ถ้วยแล้วจะต้องถือกัน สอง ถ้วยเนี่ยสองคนแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยมารอดูกันดีกว่านะครับว่า BLACKPINK ทั้ง สี่ คนจะต้องถือถ้วยรางวัลกันคนละ สอง ถ้วยหรือเปล่า เพราะดูเหมือนว่าคะแนนของ Pink Venom เนี่ยยังสูงอยู่เลยนะครับ และก็ดูเหมือนมีความเป็นไปได้มากๆที่ Pink Venom นั้นจะยังสามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการเพลงอื่นๆ รวมไปถึงอาจจะได้เข้าชิงกับเพลง title หลักของอัลบั้มที่เป็นเพลง Shut Down ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็มารอลุ้นแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ BLACKPINK กันนะครับ สามารถเข้าไปรับชม เอ็ม วี ได้เลยนะครับสำหรับ Pink Venom แล้วก็ฝากติดตามเพลง Shut Down ของ BLACKPINK กันด้วย นอกจากจะมาคว้าถ้วยรางวัลในรายการ INKIGAYO ครั้งนี้แล้วนะครับ BLACKPINK เนี่ยยังประกาศขึ้นมาว่าจะขึ้นสเตจ INKIGAYO ในสัปดาห์หน้านะครับเพื่อโปรโมทเพลง title หลักที่จะเพิ่งปล่อยออกมานั่นก็คือ Shut Down นั่นเอง หลังจากนี้ไปเนี่ยมารอดูกันดีกว่านะครับว่าความปังของ Shut Down นั้นหลังจากที่ขึ้นโปรโมทในเกาหลีแล้วเนี่ยจะส่งผลให้ Shut Down เนี่ยปังขึ้นมากกว่าเดิมอีกกี่ร้อยกี่เท่านะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้โปรโมทในรายการเกาหลีเลยก็ปังมากๆแล้วที่สำคัญนั้นเนี่ยเพลงในอัลบั้มทุกเพลงเลยก็แห่ขึ้นชาร์ตกันมานะครับช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเดินสายโปรโมทกันรัวๆเลยทั้งในบ้านในเกาหลีนะครับรวมไปถึงอินเตอร์เองก็เช่นกัน ล่าสุดนี้ที่ แอล เอ นะครับสี่สาว BLACKPINK ของเรานั้น popular มากๆ สื่อเนี่ยให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับและสี่สาว BLACKPINK เนี่ยก็ตั้งใจทำงานกันอย่างหนักมากๆยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ BLACKPINK กันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชม เอ็ม วี วันนี้ยังต้องเข้าไปรับชมนะครับสำหรับเพลง Shut Down แล้วก็ Pink Venom เปิดสลับกันฟังสลับกันได้เลยนะครับ และก็ฝาก stream เพลงในอัลบั้มของ BLACKPINK ใน BORN PINK กันด้วยบอกเลยว่าเพลงดีทุกเพลงจริงๆนะครับ ไปสลับกันฟังกันได้เลย คลิปนี้ก็ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ BLACKPINK กันที่สามารถคว้าถ้วยรางวัลถ้วยที่ หก แล้วจาก Pink Venom กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ อันยอง